สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำเทคนิคเก็บหินนะครับ ให้มันเป็นแบบ เก็บของให้มันได้เฉพาะอย่างนะครับ สมมติว่า เราต้องการหินนะครับ เราก็แค่ ทำให้อย่างอื่นมันเต็มไว้นะครับ นี่นะครับ นี่มันจะออกมาเป็นหินครับ คือทุกอย่างมันเต็มแล้ว มันก็จะออกมาเป็นของที่เราอยากได้นะ ง่ายๆเลย
I've marked a spot.
แต่ว่ากระเป๋าน่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวเราก็จะแปรรูป เฉพาะของที่เราขาดนะครับ
I've marked a spot.
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่ เอาหนังสัตว์ไปด้วยดีกว่า โอเค เก็บกันต่อครับ คราวนี้มันก็จะได้เยอะขึ้นนะ เมื่อกี้มันอยู่ด่านอะไรวะ ลืมเลย
I've marked a spot.
I've marked a spot.
นะคราวนี้มันก็จะออกมาเป็นแบบสุ่มนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในกระเป๋าเราว่างแล้ว แต่เทคนิคนี้มันใช้ได้นะครับ ก็คือยัง ไงก็ได้สมมติว่าถ้าหนังเต็ม
I've marked a spot.
ไม้เต็ม นะ แล้วก็ดอกแฟกมันเต็ม ก็มันจะออกมาเป็นหินให้เรา พวกแร่ ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ